สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับช่อง ssaintnp นะครับวันนี้ผมจะมา Reaction ซีรีส์วายเรื่องใหม่นะครับที่เพิ่งลงไปเลยนะครับอ่าเรื่องที่ผมจะ Reaction ก็คือเรื่อง KinnPorsche The Series นะครับ รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักนะครับผมก็ เห็นว่ามันมีกระแสมาช่วงหนึ่งแล้วเนาะที่แบบ teaser มันออกมาเนี่ยแล้วก็ teaser มันนานมากเก้านาทีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่หลงเข้ามาดูแล้วก็อยู่ดูด้วยกันจนจบคลิปนะครับ โอเคคลิปเก้านาทีแล้วนะครับเป็นซีรีส์วายนะฮะวันนี้ผมจะมา กดกันเลย reaction กันเลยนะฮะไป หยกบาร์เป็นบาร์นะฮะอ๋อหยกหรือยอหยกเนาะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเอกของเรื่อง สุบุรี
ช่วยกูด้วย
ห้าหมื่น
อืมเอาห้าหมื่นเลยนะฮะ
ได้
จัดให้
อืมมีหลับตาปิดตา เอามีดมา
ไปเว้ย
ค่าจ้างกู
มึงรับบัตรเครดิตไหม
นี่มึงกวนตีนกูเหรอ
มึงเอานี่ไป
ถ้าของปลอมมึงเจอกูแน่
กูชื่อคิน
อ๋อก็จะให้แบบนาฬิกาคนนี้
มึงชื่ออะไร
ชื่อคินเนาะ
กูชื่อ ไอ้พอด มีคนมาตามหามึงว่ะ อะไรวะ
อ๋อคนเมื่อกี้ชื่อพอช
เชี่ยไอ้ซองไม่ทำมึงวะ น้องมันเรียกว่าคุณคินคุณคินอะไรของมันอ่ะ
คุณคินนี่คือคนเมื่อกี้หรือเปล่าใช่ไหมใช่ใช่
นี่มันลูก super limited edition เลยนะองค์ทั่วไปนี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ
สรุปได้เท่าไหร่เฮีย
อืม นาฬิกาได้หลายบาทอยู่นะครับ
หรือว่ามันมาทวงนาฬิกาคืนวะ
เฮ้ยระเบิดลงอีกแล้วกู เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้พอด มึงอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้เจ๊ยกกำลังเดือด
เดือดเรื่องอะไรวะพี่
พี่สไปซ์เหรอ พี่สไปซ์เล่นด้วยนะครับสไปซ์บาบาพี่
ไล่กูแต่ที่มอที่ทำงาน เช่ มึงรีบปิดไฟแล้วห้ามออกไปไหนเลยนะเว้ย
ปอร์เช่ ปอร์เช่ใคร
ไอ้เช่
อ๋อปอร์เช่เป็นน้องเหรอ เดี๋ยว
มึงก็ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ชื่อเหมือนกันเลยนะครับแค่สลดไอ้อ่าเขาเรียกว่า
ถ้าเฮียบอกให้ผมซ่อนอ่ะ
แค่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบสำอ่าการพูดอะแตกต่างแตกต่างกันแต่ว่าสะกดเหมือนกันเลย พอชกับปอร์เช่ อ๋ออันนี้คือพระเอกพระเอกเหรอ
บ้านเนี่ยเป็นของกูแล้ว
มึงต้องการอะไร
คินอะคินคือพระเอก
เป็นบอดี้การ์ดให้
พระเอกแล้วกันเนาะเรียกว่าพระเอก มาเป็นบอดี้การ์ด
เชื่อบ้านอลังการขนาดนี้ แถมจ้างบริการด้วยเชียว แค่แม่งเวอร์สัตว์ มึงต้องทำเรื่องนี้เฮียแน่เลย กูไม่มีวันเป็นบริการให้มึงเลยเคน
แต่พอสนี่คือแบบหล่อดีนะครับทุกคนหล่อมากอะแบบมีเสน่ห์มาก
เดือนละแปดหมื่น พอไหม
พอครับ
ลูกชายบ้านนี้แม่งต่างกันคนละขั้ว คุณหนูแทนคุณ ชื่นชอบซีรีส์เป็นชีวิตจิตใจ
มึงให้อยากจะตายปะวะฮะให้อยากจะตายปะวะ
เหล่าบอดี้การ์ดเลยได้รับความบันเทิงเต็มๆ
นี่มึงบังอาจไม่ตั้งใจดูเหรอ
ส่วนลูกชายคนเล็กของบ้าน ชื่อคุณคิน
กลับมาแล้วครับคุณคิม
อ๋อคุณคินก็จะเป็นแบบ
ชอบทำให้พวกบอดี้การ์ดขนหัวลุกไปหมด
ลูกแบบไฮโซรวยๆแล้วเป็นคนรวย
เขาเหมือนคนหายสาบสูญ
อ๋อ คุณคิมมาเปลี่ยนรถ
สุดท้ายคุณคิน ภายนอกดูเป็นคนเย็นชาก็จริง แต่แท้จริงแล้ว
อุ้ยกดผิดครับ
เป็นคนฉลาด รักพวกพ้อง
Cheers.
และมีความเป็นผู้นำสูงมาก มึงโชคดีแหละที่ได้เป็นบอดี้การ์ดให้กับคุณคิน ต่อไปคุณคินน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจทั้งหมดของตระกูล
มันถึงได้บ้าอำนาจไง
ไปชงกาแฟมาให้กู
กูไม่ทำ
มึงต้องทำ
กูไม่ทำ
งั้นกูทำเอง
อืมมีบังคับกันนิดหน่อยนะครับอ่าใส่ใส่แล้วล่ะ โอ้ my god
บริการหรือพ่อมึงวะ โหดชิบหาย ตลอดนะ ให้อภัยแล้วกัน
ทำไมต้องเป็นมันด้วยปะ
นอกจากฝีมือแล้ว มันยังมีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของเรา ตอนนี้ ศัตรูเริ่มเคลื่อนไหว โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ปัญหาเดียวของเราตอนนี้ คือบริการคนใหม่ของคุณชิน
มันเป็นใคร ที่แท้ก็คนสำคัญนี่เอง งั้นมึงจัดการมันได้เลย
ฟ้า เราต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ
บ้าไปแล้วคิน ถ้ามึงตายไปกูก็ซวยดิวะ
คืนนี้ อยู่เป็นเพื่อนกูได้ไหม
อืม
กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ยเช
ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมอะเฮียต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่สองคนนะเว้ยแล้วถ้าเฮียเป็นอะไรไปขึ้นมา แล้วผมจะอยู่กับใครอะ
อืม
ขอโทษ
ผมจะไม่ให้อภัยเฮียเลยแล้วเว้ย
กูสัญญา ว่ากูจะไม่เป็นอะไร
กูรู้ ว่ามึงก็รู้สึก
ก็คือจูบกันนะครับ อ่าคินก็คือแบบ
นี่กูเป็นอะไรไปวะ
เล่น ดนตรี
นี่ไม่ใช่กู
โอเห็นรอยสักเต็มเลยนะฮะ
ถ้ามึงรักคุณคิน มึงต้องเตรียมใจไว้ เพราะกูไม่เคยเห็นคุณคินจริงจังกับใคร
ถึงผมจะเลวยังไงอะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผมรัก ผมไม่มีวันทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้แน่นอน
มึงจะสร้างความเจ็บปวดให้กูไปถึงไหน แค่นี้ไม่พอใจใช่ปะ
คือบู๊ระห่ำนะฮะ เรื่องนี้ อ่ะตกน้ำ
มึงยุ่งกับกู กูไม่ว่า แต่อย่าใช้แผนลอบกัดแบบนี้
แล้วมึงแน่ใจได้ไง ว่าเป็นฝีมือพวกกู คนที่ต้องการทำลายพวกมึงอะ ไม่ได้มีแค่ตระกูลรองหรอกนะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิน สบายดีปะ
ใครอีกโอ้โห
กูบอกแล้ว วงการนี้ เข้าแล้วออกยาก
โอเคครับทุกคน ยังไม่จบอีกแป๊บนึง
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อย่าไปเปิดคลิปนี้ต่อหน้าใครนะครับทุกคน
ฮะเงียบดิ ก็ ท่าอะไรวะเนี่ย
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะฮะ ก็ ความรู้สึกแรกที่ได้ชม teaser นี้ไปเลยก็ รู้สึกว่ามันแปลกใหม่นะครับแปลกใหม่ในที่นี้คือ รู้สึกว่าซีรีส์วายประเทศเราเนี่ยจะวน loop อยู่กับ story ที่มันเดิมๆมหาลัยนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมาณตรงเนี้ยปุ๊บรู้สึกว่ามันมันแปลกใหม่ดีตรงที่อ่ามีแบบเป็นบอดี้การ์ดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็โตขึ้นมาดูโตขึ้นกว่าแบบพวกวัยมหาลัยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นักแสดงผมว่านักแสดงเนี่ย ยังไม่รู้ว่ายังไงเพราะจากที่ดู teaser มายังยังรู้สึกว่า อ่าเขาก็เข้าเคมีเข้ากันดีแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบพอชมากคนนี้คือแสดงดีมากแล้วก็หน้าตาหล่อด้วยหล่อด้วยแล้วก็มีอ่าเสน่ห์มากๆเลยส่วนคินก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมต้องรอดูในซีรีส์จริงๆก่อนว่าการแสดงเป็นยังไงบ้างแต่ใน teaser ผมยังรู้สึกว่ายังยังไม่ว้าวเท่าไหร่แล้วก็ นักแสดงสมทบก็ หน้าตาดีกันเยอะเนาะแล้วก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยซึ่งคนที่เป็นพ่อของคินนั่นแหละแต่ผมอ่าผมไม่ทราบนะครับว่าเขาชื่ออะไรแต่ผมรู้สึกว่าผมคุ้นหน้าเขามานานมากๆแล้วก็ เรื่องนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะแบบว่าฉาก เอ็น ซี น่าจะเยอะเยอะเยอะพอๆสมควรเลยแล้วก็ อ่าจะมี เสียงตอนนั้นนะทุกคนที่ทุกคนได้ยินอ่ะก็คืออย่าไปเปิดคลิปนี้นะฮะตอนที่ คนอื่นอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจับได้ว่าเราดูอะไรนะฮะแต่เราดูแค่ตัวอย่างนะครับเอาเป็นว่าตัวอย่างเก้านาทียี่สิบวินาทีเนี่ย นานมากๆจริงๆนะครับตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ย teaser มันเก้านาทีอ่ะผมนึกว่าผมจะรู้แบบอะไรแล้วอะตั้งเก้านาทีแต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วเก้านาทีที่เขาลงมาเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้เลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเรื่องเรื่องเรื่องราวสั้นๆก็คือเหมือนกับว่าอ่าพออ่าพออ่าคินเนี่ยต้องการบอดี้การ์ดใหม่ก็เลยเอาพอชไปด้วยแต่ว่าเรื่องราวระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นซึ่งไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีแบบ อ่าปัญหาระหว่างสองฝ่ายแล้วก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาด้วย ก็ต้องน่าติดตามนะครับทุกคนน่าติดตามจริงๆว่าเรื่องราวมันจะไปดำเนินเป็นยังไงยังยังไงเนาะก็ วันนี้นะครับ reaction ของผมก็ต้องจบเป็นเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะหรือว่าทุกคนเรียกร้องว่าอยากให้ผมทำ reaction แต่ละ อี พี ตอนที่ซีรีส์ on air นะฮะก็ พิมพ์คอมเมนต์บอกเลยนะผมก็จะถ้าสมมติผมมีเวลาผมก็จะทำให้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า เนาะ อยู่แต่ห้องไม่ได้ออกไปไหนก็น่าจะมีเวลาว่างทำนะครับก็เอาเป็นว่าฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับวันนี้บาย